สวัสดีครับ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมขอแนะนำตัวก่อน ตัวผมเนี่ยชื่อบ่วงนะครับ ก็วันนี้เราจะมาหาผู้โชคดีที่ได้รับเซต Keeper of the Light กันนะครับ ตามที่ผมโพสต์ไว้นะครับผมว่าอ่ะใครอยากจะมีสิทธิ์ลุ้นรับนะฮะให้โพสต์ไว้นะครับ ให้คอมเมนต์ไว้ในโพสต์เนี่ยนะครับ เป็นคำว่า Keeper of the Light เท่านั้นเองนะครับ ภายในวันที่ 13 นะครับผม แล้วก็ผมก็คัดออกมาแล้วนะครับ คนที่ทำตามกติกานะฮะ มีทั้งหมด 140 คนนะครับผม เราก็จะใช้วิธีหาผู้โชคดีแบบเดิมนะครับผม ใช้บริการเว็บ Random Number Generator นะฮะ นี่ครับ search คำนี้เข้าไปใน Google นะครับ แล้วเว็บแรกเนี่ยจะเจอเลยนะครับ ชื่อเว็บว่า random.org นะฮะ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ เราใส่ตัวเลขที่เราต้องการจะให้เว็บเนี่ยสุ่มตัวเลขขึ้นมานะครับ ตั้งแต่เลข 1 ถึงเลข 140 นะครับ เพราะว่ามี 140 คนใช่ไหมฮะ อ่ะ เรามาหาผู้โชคดีกันเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ปั๊บ เลขที่ 4 ครับ เลขที่ 4 คือใครเอ่ย เราค่อยๆดูไปฮะ ฮึบ ฮึบ82แล้ว 66 53 40 31 18 เลขที่ 4 คือ คุณ จิระถาใช่ไหมฮะ ผมอ่านออกเสียงถูกป่ะครับ วงมหาสิริกุลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนนะฮะว่าคุณ จิรถานี่โพสต์ไว้กี่ครั้งครับ ครั้งเดียวนะครับ ถือว่าคุณจิรถาเป็นผู้โชคดีที่ได้รับเซต Keeper of the Light ไปเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะโพสต์คลิปนี้ลงใน YouTube นะครับผม แล้วก็โพสต์ลงในเพจ Facebook นะครับ ก็อยากจะให้คุณรบกวนให้คุณจิรถาเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์นะครับผมในโพสต์ที่ผมจะโพสต์นะฮะ สิ่งที่ต้องคอมเมนต์ก็มีอย่างเดียวเลยครับ ก็คือชื่อที่คุณจิรถาใช้ในการเล่น .a2 นั่นเองนะครับผมจะได้แอดไปถูกนะครับผม แล้วก็จะได้ทำการส่งมอบเซตให้นะฮะ วันนี้วันที่ 21 นะครับ ก็ให้เวลาถึงวันที่ 28 นะครับ สำหรับ เวลานี้ก็คือให้คุณจิรถามาแสดงตัวนั่นเอง ถ้าภายในวันที่ 28 ไม่มีคนมาแสดงตัวนะครับผมก็จะถูกตัดสิทธิ์นะครับ ถือว่าไม่ได้มาแสดงความจำนงจะรับของนะฮะ แล้วก็ของนี่ก็จะเก็บไว้แจกครั้งหน้านะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็คงจบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ